อกผ้าไปซักแล้วก็เอาใส่ตู้ไว้พี่น้อง ไปกรุงเทพมาหลานให้ผ้ามาอีก ในเสื้อผ้านะคะ เสื้อผ้าชุดของเขาที่เขาบ่ใส่บ่ได้แล้วนะ ให้น้ามา นี่ลายดอกสวยเลยพี่น้อง นี่ก็สวยเลย อันนี้ นี่ก็ตัวนึงที่ยายยอนุ่งอยู่ในสูท อันนี้เป็นสูทสีดำ นี่สูท นี่ค่ะ นี่เป็นสูท สูทยาว สีดำ <laughs> แต่ว่าที่อีใส่ไปทางใดเนาะพี่น้องเนาะ เขาก็เก็บใส่ตู้พับไว้ ขาซักแล้วก็พับใส่ตู้ถ้าหยังไว้ซะ เพื่อเขามีงานได้ใส่ไปทางใด นี่ อันนี้ก็งามค่ะ นี่ลายดอก ลายดอกก็งามพี่น้อง ตัวนี้ สูทด้วยกันค่ะ เป็นสูท เสื้อสูท สูทลาย อันนี้สีดำที่ยายใส่อยู่สีดำ แล้วก็เป็นชุด อันนี้ นี่ชุดค่ะ เป็นชุด ชุดติดต่อกัน อึ๊บ นี่พี่น้อง <laughs> งามที่ทางหลังเป็นซิปค่ะ ชุดงามอยู่ ใส่บ่ได้แล้วก็ให้น้ามาใส่ เพราะน้าตัวน้อยกว่าเพิ่นนะ เพิ่นตัวใหญ่ เพิ่นก็สิอวบๆ จักหน่อย <laughs> พอชุดคับๆ จักหน่อยก็เลือกชุดที่ใส่บ่ได้มาให้น้าใส่ ไปยามใดก็ให้มายามนั้นแหละค่ะ ชุดหลาน บัดน้าบัดจ่อยเท่านี้บัดก็ใส่ได้อยู่ น้าคนจ่อย อันนี้ก็ลายงามพี่น้อง งามทุกตัวแล้วค่ะ เขาให้มาเนี่ยงามทุกชุดนี่ นี่ก็ลายงามพี่น้อง ซักแล้วก็เก็บไว้เนาะค่ะ เวลาเรามีธุระปะปังใส่เราก็ใส่ นี่ก็ลายงามเนี่ยค่ะ นี่ลายทาง ลายดำ ลายทาง เป็นสูท เป็นสูทด้วยกันค่ะ แต่ว่าเขาซักมันเขามาหอมดีอยู่นี่ก็ได้ อันนี้พับใส่ตู้ใส่หยังไว้เนาะ ค่ะ ตัวนี้ที่หอมดีพี่น้อง งามทุกตัว สวยๆ ทุกตัวค่ะ ส่วนมากเป็นสีดำ เนี่ยที่เขาให้มา <laughs> นี่ก็ดำเนี่ยพี่น้อง นี่ ดำข้างในเป็นสีขาว ส่วนมากเป็นสีดำนั่นแหละค่ะให้มา เก็บใส่ตู้ไว้อะไรมาเขาก็ แต่ว่าใส่ได้ทุกตัวละ เพราะว่ายายยอเป็นคนมันจ่อยเนาะค่ะ เป็นคนที่บ่ค่อยอ้วนนะ ก็ใส่ได้ เพิ่นให้หยังมาก็เอาเมิดนั่นละยายยอก็ได้ <laughs> เพราะว่าเฮาก็บ่ได้ไปทางใดเนาะค่ะ แล้วก็ใส่เวลาเฮามีงานมีธุระไปกรุงเทพฯ กรุงไทย เฮาก็ได้พอได้ใส่ไปประชุมไปหยังซี้เนาะ นานๆ ได้ใส่เทื่อนึงเนาะค่ะ แต่ว่าก็ได้ใส่อยู่ บ่ต้องไปซื้อนะ เพราะว่าหลานเพิ่นให้มาหลายอยู่ เสื้อผ้าบ่ได้ซื้อดอก ส่วนมากให้มาทั้งนั้นละพี่น้อง หลานให้มาทั้งนั้นละค่ะ เนี่ย นี่ก็สูทที่ยอใส่อยู่นี่ ขอบคุณนะจ้า ขอบคุณที่มารับชมยายยอ ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนนะคะ ขอบคุณหลายๆ จ้า